ไม่เห็นชอบมาเยอะแล้วท่านอาจารย์วินัยนี่ปล่อยวางได้แล้ว <laughs> เป็นกลางท่านอาจารย์วินัยนี่สุดยอดแล้วพูดเพราะเห็นว่าค่อยๆพูดช้าๆไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะน่ะแล้วไม่ไม่มีใครทะเลาะด้วย <laughs>
ใครจะเบรกท่านท่านก็พูดดีนะใครจะยอท่านท่านก็พูดดี
เอ๋อาจารย์อาจโอ้อยากถามอาจารย์อาจว่าพระพุทธรูปอะเมื่อกี้โอถามเขาว่าพระพุทธรูปอะเขาจะมองที่ตัวเองอะเหมือนไม่มองที่สายตาไปที่อื่นเพราะอะไรอาจารย์อาจพอรู้เหตุผลทางด้านนี้เปล่าสาธุ
ก็ก็รู้รู้ในในความเข้าใจของผมนะพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
ท่านท่านสอนพระเลยนะท่านสอนพระให้สำรวมตาหู จมูก ลิ้นกายใจนะเมื่อสัมผัสเมื่อเมื่อใจมันสัมผัส อารมณ์ที่เกิดจาก จากตาจากหูจากจมูกจากลิ้นทางกายเนี่ยให้สำรวมนะสำรวมนะ โดยเฉพาะกับผู้หญิงเนี่ยนะเสียงรูปเสียงผู้หญิงอะไรทำไรเนี่ยท่านให้ระวังมากเลยนะพระเนี่ยนะพระพุทธเจ้าท่านสอนเนาะ เพราะว่าถ้าเราสัมผัสแล้วเนี่ยเราไม่สำรวมระวังเนี่ยเราอาจจะเกิดความกำหนัดยินดีก็ได้นะถ้าเราชอบในรูปรสกลิ่นเสียงนั้นเนี่ยนะ ถ้าเราเรา เราไม่สำรวมเนี่ยถ้ารูปรสกลิ่นเสียงที่เราไม่ชอบเราอาจจะไม่พอใจโกรธได้เนาะใจมันไม่สงบเนาะท่านก็เขาก็คนโบราณเขาก็ทำเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ไว้ทำเป็นเครื่องเตือนใจไว้ให้พระพุทธเจ้าท่านสอนให้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมได้แล้วเนี่ยก็จะทุกข์น้อยลงจนถึงพ้นทุกข์ได้จะได้เกิดปัญญาว่าที่เราทุกข์เนี่ยเพราะเวลาเราสัมผัส โลกเนี่ยทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเราเกิดการหวั่นไหวไง หวั่นไหวผ่านความ ความความ ความความชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะ ชอบใจมันก็ทำงานเนาะ ไม่ชอบใจมันก็ทำงานเวลาใจทำงานใจไม่สงบพอใจไม่สงบมันก็วุ่นวายนะก็ใจมันก็เหนื่อยนะใจทำงานร่างกายมันก็ต้องทำงานด้วยเพราะมันเป็นลูกน้องใจเนี่ย นะ มุดไปเห็นสาวๆสวยๆเข้าใจมันก็สั่งนะให้โทรศัพท์ไปหาเขาให้ซื้อของไปให้เขาเพื่อจะให้เขารักเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ นะ พระพุทธเจ้าถึงเขาถึงคนโบราณเขาถึงต้องทำ ทำทำปั้นพระพุทธรูปให้สำรวมที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมีพระเกจิอาจารย์ทำเป็นปิดหูปิดตาก็มีเนาะ พระพุทธเจ้าท่านสอนนะท่านไม่ได้สอนหรอกให้ให้เบิกตา รู้โลกอย่างกว้างโดยเฉพาะพระเลยนะไปเบิกตากว้างกันดูสินะ เข้าคุกกันก็มีนะ นะพระพุทธเจ้าท่านสอนเลยนะถึงเห็นก็ทำให้เหมือนตอนไม่เห็นนะใจอะนะอย่าไปอยากหรือไม่อยากเนาะถึงได้ยินก็ให้ทำใจเหมือนตอนไม่ได้ยินนะนะ อ่าเมื่อ เมื่อได้กลิ่นก็ให้ทำใจเหมือนตอนไม่ได้กลิ่นนะนะมันตอนที่เราไม่ได้กลิ่นอะไรเนี่ยเราไม่เคยสัมผัสเนี่ยมันไม่มีความพอใจหรือไม่พอใจอยากหรือไม่อยากอะไรหรอกนะ ไอ้ความอยากความพอใจไม่พอใจเนี่ยทำให้ใจเรา มันขวนขวายเกิดความหวั่นไหวนะเป็นทุกข์แล้วมันไม่สงบนะไม่สงบ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ที่มันส่งไปถึงใจเนี่ยนะให้มีสติอยู่เสมอเนาะ ไม่ต้องไปรักไปชังเนาะก็รับรู้รับทราบกันไปนะ
คือพระพุทธรูปเนี่ยคือรูปปั้นรูปหล่อจะทำด้วยทองเหลืองหรือจะทำด้วยอะไรก็แล้วแต่ คือเป็นสิ่งที่ แทนเป็นสัญลักษณ์ให้เรากราบไหว้แทนพระพุทธเจ้านะครับ มัน เบี่ยงเบนไปก็มีเยอะบางคน พิมพ์พระมาขายมาอะไรต่างๆใช่ไหมแขวนคอแขนอะไร
ใช่ใช่ใช่
ว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างโน้นอย่างนี้พระหลวงพ่อโตทำใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพระนอนพระปิดตา ก็แล้วแต่กุศโลบายนะครับ ความจริงแล้ว ก็คือรูปที่ใช้แทนพระพุทธเจ้าเพื่อเรากราบ สักการะบูชาเท่านั้นนะครับ
ใช่วัตถุประสงค์เขาก็ เอาไว้ให้ระลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าท่านน่ะเนาะแล้วก็ จะได้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ทำชั่วเนาะเราอยู่กับพระเงี้ยนะ แล้วมันก็ช่วยเป็น แล้วมันมันถ้าช่วยเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ปฏิบัติธรรมทำเงินทำทองในประเทศอย่างนี้ก็เป็นผลพลอยได้นะมันเป็นผลพลอยได้นะแล้วก็วัดไทยเนี่ยมันมันมันสร้างเงินสร้างทองให้ชาวประเทศไทยนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะอ่าเพราะนักท่องเที่ยวอะไรเขามาเที่ยวนี่เป็นผลพลอยได้แต่ถ้าถ้ามีพระเครื่องพระพุทธรูปแล้วมันค้าขายดียิงไม่ดังฟันไม่เข้ายิงไม่ออก ไม่เนี่ยอย่างนี้ ถ้าทำได้จริงเนี่ยเราก็โมทนาเนาะ แล้วประเทศเรานี่ก็ยังลบลาค่าฟันเขาอยู่ก็จะได้ทำแจกไปเนาะประเทศไทยยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ได้จะทำออกขายเนาะ อ่าถ้ามัน พอพอมีพระเครื่องนี้แล้วมันยิงก็ไม่เข้าเนี่ยเราก็สบายนะเราไม่ต้องไปซื้อเสื้อเกราะกันแล้ว เราก็ผลิตพระของเราเองได้เงินทองก็ไม่รั่วไหลนะ นะ ถ้าเราเขาทำได้จริงเราต้องเราต้องโมทนาสรรเสริญพระที่ท่านทำได้จริงๆเนี่ยนะ เราก็ไม่ว่าเนาะแต่ถ้าทำแล้วโกหกงี้เราว่าว่ามันไม่จริงเนี่ยนะมันใช้ได้ไม่จริงเนี่ย เราโฆษณาเมตตามหานิยมเราก็แค่เมตตามหานิยมเนี่ยเราก็ไปเราก็ทำจำหน่าย ได้เงินได้ทองไม่ใช่น้อยนะไปพูดจากับใครก็ให้เขาคอยตามให้เขาเออโอเคกับเราเนาะอย่างเงี้ยค้าขาย ไปเจรจาขายข้าวประเทศไหนก็โอเคเนี่ยเอออย่างเงี้ยก็ทำมาเนี่ยเราก็ไม่ว่าเลยนะ จริงไหมคุณโอ
สาธุ
ทำไปไว้ที่ร้าน
โอโอเค
ร้านอาหาร
ครับ
เราก็ไม่ว่าหรอกแต่มันได้จริงเนี่ยเราก็เราก็ชอบนะถ้ามันแต่เรากลัวมันจะไม่จริงเท่านั้นนะ หรือท่านทนายว่าไงครับ
<laughs>